ประวัติท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ เสนอตอนที่สิบเอ็ด ศิษย์ใต้ร่มธรรมของท่านพระอาจารย์มั่น สมัยที่ท่านพระอาจารย์มั่นออกปฏิบัติทีแรก และเที่ยวไปตามจังหวัดต่างๆมีจังหวัดนครพนมสกลนคร อุดรธานีจนไปถึงพม่า กลับมาผ่านจังหวัดเชียงใหม่หลวงพระบางเวียงจันทร์จังหวัดเลย ลงไปจำพรรษาที่ปทุมวันกรุงเทพ และไปพักที่ถ้ำสาริกาเขาใหญ่ ตลอดเวลาที่ท่านกลับมาทางภาคอีสานอีก ท่านมักจะไปเพียงองค์เดียว แม้จะมีพระติดตามบ้างก็เป็นบางสมัยเท่านั้น แล้วก็แยกกันไปเพราะท่านปฏิบัติเป็นผู้ปฏิบัติเด็ดเดี่ยวไม่ชอบเกี่ยวข้องกับหมู่คณะ ท่านถือเป็นความสะดวกในการไปคนเดียวอยู่คนเดียว บำเพ็ญสมณธรรมคนเดียวตลอดมา จนปรากฏว่า มีกำลังใจมั่นคง จึงเกิดความสงสารหมู่คณะและสนใจที่จะแนะนำพร่ำสอน ความคิดอันนี้เป็นเหตุให้ท่านได้จากถ้ำสาริกาอันแสนสบายกลับไปทางภาคอีสาน หลังจากที่ท่านได้อบรมพระเณรไว้บ้างบางสมัยที่ท่านเที่ยวธุดงค์อยู่ทางภาคอีสาน ก่อนหน้าจะลงมาทางภาคกลางและไปถ้ำเขาใหญ่ ก็ปรากฏว่า มีพระธุดงค์กรรมฐานปฏิบัติอยู่ทางภาคอีสานมากพอสมควร พอท่านกลับไปเที่ยวนี้ก็ได้ตั้งใจทำการสั่งสอนทั้งพระเณรและฆราวาสผู้มีความมุ่งหวังต่อท่านอยู่แล้วอย่างเต็มกำลัง การเที่ยวทางภาคอีสานท่านก็เที่ยวไปตามจังหวัดต่างๆที่เคยไปมาแล้ว ปรากฏว่ามีพระเณรญาติโยมเกิดความเชื่อเลื่อมใสในท่านมากมาย ผู้ออกบวชและปฏิบัติตามท่านด้วยความเชื่อเลื่อมใสมีเป็นจำนวนมาก แม้พระที่มีอายุพรรษาจนเป็นขั้นอาจารย์แล้วก็ยอมสละทิฏฐิมานะและภาระหน้าที่ออกปฏิบัติตามท่านจนกลายเป็นผู้มีความมั่นคงทางข้อปฏิบัติและทางด้านจิตใจ จนสามารถสั่งสอนผู้อื่นได้อย่างเต็มภูมิก็มีเป็นจำนวนมากพระที่เป็นลูกศิษย์รุ่นแรกของท่านคือ ท่านพระอาจารย์สุวรรณที่เคยเป็นเจ้าอาวาสวัดอรัญญิกาวาสอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายท่านพระอาจารย์สิงห์ขันติยาคโมเจ้าอาวาสวัดป่าสาลวันจังหวัดนครราชสีมา พระอาจารย์มหาปิ่นปัญญาบโล เคยเป็นเจ้าอาวาสวัดสัทธารวมจังหวัดนครราชสีมา ทั้งสามองค์นี้ท่านเป็นชาวอุบลราชธานีและท่านมรณภาพไปหมดแล้วซึ่งล้วนเป็นลูกศิษย์ผู้สำคัญ ที่ให้การอบรมพระเณรญาติโยมสืบทอดจากท่านพระอาจารย์มั่นมาเป็นลำดับถึงสมัยปัจจุบันนี้ พระอาจารย์สิงห์กับพระอาจารย์มหาปิ่นทั้งสององค์นี้ท่านเป็นพี่กับน้องร่วมอุทรเดียวกันและเป็นผู้ได้รับการศึกษาทางปริยัติมามากพอสมควร ทั้งสององค์นี้ท่านเกิดความเลื่อมใสพอใจ ยอมสละทิฏฐิมานะและภาระหน้าที่ออกปฏิบัติตามท่านพระอาจารย์มั่นตลอดมาและได้ทำประโยชน์แก่ประชาชนอย่างกว้างขวาง รองลงมาก็พระอาจารย์เทศเทศรังสีท่านเป็นพระราชาคณะปัจจุบันท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดหินหมากเป้งอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย ท่านเป็นลูกศิษย์ผู้ใหญ่ของท่านพระอาจารย์มั่นรูปหนึ่งที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นที่น่าเคารพเลื่อมใสอยู่มากและเป็นที่เคารพเลื่อมใสของพระเณรและประชาชนทั่วไปแทบทุกภาค ปฏิปทาของท่านเป็นไปอย่างเรียบๆสม่ำเสมอ สมกับอัธยาศัยของท่านที่คล่องแคล่วอ่อนโยนสงบเสงี่ยมงามมากยากที่จะหาได้แต่ละองค์คำพูดจาปราศัยเป็นที่จับใจไพเราะต่อคนทุกชั้น ท่านมีมารยาทสวยงามมากผู้ยึดไปเป็นคติและปฏิบัติตามย่อมเป็นผู้สวยงามและเย็นตาเย็นใจแก่ผู้ที่ได้ยินได้ฟังตลอดผู้มาเกี่ยวข้องทั่วๆไปอย่างไม่มีประมาณเพราะมารยาทอัธยาศัยของครูอาจารย์แต่ละองค์ไม่เหมือนกัน คือมารยาทของบางองค์ใครนำไปใช้ก็งามไปหมด ไม่แสลงใจแก่ผู้มาเกี่ยวข้องและเป็นความงามตาเย็นใจในคนทุกชั้น แต่มารยาทของบางองค์บางอาจารย์ย่อมเป็นสมบัติที่เหมาะสมและสวยงามเฉพาะองค์ท่านเท่านั้นผู้อื่นยึดเอาไปใช้ย่อมกลายเป็นสิ่งปลอมแปลงและแสดงใจผู้อื่นที่ได้เห็นได้ยินขึ้นมาทันทีดังนั้นมารยาทของบางอาจารย์จึงไม่สะดวกที่จะยึดไปใช้ทั่วๆไป ท่านพระอาจารย์เทศเทศรังสีท่านมีอัธยาศัยนุ่มนวลควรเป็นคติและเป็นสิริมงคลแก่ผู้รับไปปฏิบัติตามทั่วๆไป โดยไม่มีปัญหาว่าจะขัดต่อสายตาและจิตใจของผู้มาเกี่ยวข้องแต่อย่างใด และเหมาะสมกับเพศนักบวชผู้ควรมีมารยาทอัธยาศัยสงบเสงี่ยมเย็นใจโดยแท้นี่คือลูกศิษย์ของท่านรูปหนึ่งที่ควรกราบไหว้บูชาอย่างสนิทใจ ตามความรู้สึกของผู้เขียนที่ได้เคยสมาคมและกราบไหว้บูชาท่านโดยถือเป็นครูอาจารย์อย่างสนิทใจตลอดมา ท่านมีลูกศิษย์ลูกหามากในภาคต่างๆและทำประโยชน์แก่หมู่ชนอย่างกว้างขวางจัดว่าเป็นพระอาจารย์ที่หาได้ยากรูปหนึ่งลำดับพรรษาลงมาก็มี พระอาจารย์ฟั่นอาจารโร ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่านผู้หนึ่งขณะนี้ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดอุดมสมพรบ้านนาหัวช้างอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร ท่านเป็นที่เลื่องลือระบือทั่วทุกหนทุกแห่งด้วยกิตติศัพท์กิตติคุณแห่งการปฏิบัติดีสามีจิกรรมที่ชอบทั้งภายนอกภายใน จิตใจท่านก็สูงด้วยคุณธรรมเป็นที่เคารพนับถือของหมู่ชนทุกภาคของเมืองไทยเป็นที่น่าเลื่อมใสเป็นอย่างยิ่ง เป็นผู้มีความเมตตามากต่อคนทุกชั้นการสงเคราะห์ทั้งด้านวัตถุและด้านธรรมะนับว่าท่านเป็นพระผู้มีเมตตาจิตอย่างไม่มีขอบเขตจริงๆแต่รู้สึกเสียใจที่จำต้องงดเรื่องท่านไว้ก่อนเพื่อดำเนินเรื่องของท่านพระอาจารย์มั่นสืบต่อไป หากมีโอกาสจะนำมาลงในวาระต่อไปจนจบเรื่องของท่านพระอาจารย์มั่นเรียบร้อยแล้ว ลำดับศิษย์ของท่านองค์ต่อไปก็คือ ท่านพระอาจารย์ขาวอนาลโยซึ่งขณะนี้ท่านอยู่วัดถ้ำกองเพลอำเภอหนองบัวลำพูจังหวัดอุดรธานีท่านผู้อ่านคงทราบกิตติคุณท่านได้ดีพอเพราะท่านเป็นอาจารย์สำคัญในปัจจุบันทางด้านข้อปฏิบัติและความรู้ภายในเป็นที่น่าเลื่อมใสอย่างมากท่านเป็นพระที่เด็ดเดี่ยวทางความเพียร ชอบแสวงหาอยู่ในที่สงัดตลอดมาทางความเพียรท่านเป็นเยี่ยมในวงพระธุดงค์กรรมฐานยากจะหาตัวจับได้แม้ปัจจุบันอายุท่านจะก้าวข้ามแปดสิบสองปีอยู่แล้วก็ตามแต่ความเพียรยังไม่ยอมลดหย่อนผ่อนตามสังขารเลย มีบางคนพูดเป็นเชิงวิตกเป็นห่วงท่านว่า ท่านจะทำความเพียรไปเพื่ออะไรนักหนา เพราะอะไรอะไรท่านก็เพียงพอทุกอย่างแล้วไม่ทราบว่าท่านจะขยันไปเพื่ออะไรอีกท่านก็ได้ชี้แจงเรื่องของท่านให้ฟังว่า ท่านผู้หมดสิ้นสิ่งที่เป็นข้าศึกซึ่งคอยกีดกันบั่นทอนและคอยเอารัดเอาเปรียบตลอดเวลาโดยสิ้นเชิงแล้วท่านเป็นผู้ไม่มีความเกียจคร้านมากีดขวางลวงใจให้ลุ่มหลงไปตามเหมือนพวกเราผู้สั่งสมความขี้เกียจอ่อนแอไว้ในใจจนกองเท่าภูเขาสูงลูกใหญ่ๆแทบมองหาตัวคนไม่เห็น พอจะทำอะไรลงไปบ้างก็กลัวแต่จะได้มากมีมากกลัวจะหาที่เจ็บไม่ได้ กลัวแต่จะเหนื่อยยากลำบากสุดท้ายก็ไม่มีอะไรจะเจ็บใส่ภาชนะเลย มีแต่ภาชนะเปล่าๆใจเปล่าๆใจเหี่ยวแห้งใจไม่มีคุณสมบัติเครื่องอาศัยใจลอยๆสิ่งที่เต็มก็คือการบ่นว่าทุกข์ว่าจนหรือเดือดร้อนกันทั่วโลกเพราะมารตัวขี้เกียจคอยบันดาลขัดขวางและกดถ่วงเอาไว้ ท่านผู้ปราบมารตัวเหล่านี้ออกจากใจได้แล้วจึงเป็นผู้ขยันหมั่นเพียรไม่ลดละโดยไม่สนใจคิดว่าจะมีภาชนะเจ็บหรือไม่ความมีใจเป็นธรรมล้วนๆไม่มีโลกเครื่องทำลายเข้ามาแอบแฝงจึงเป็นบุคคลที่มีความสง่าผ่าเผยอยู่ทุกอิริยาบถ ไม่มีความอับเฉาเศร้าใจเข้ามาครอบครองจึงเป็นบุคคลตัวอย่างของโลกได้อย่างมั่นเหมาะ ลูกศิษย์ของท่านพระอาจารย์แต่ละองค์รู้สึกมีสมบัติอันแพรวพราวราวกับเพชรซ่อนอยู่ในตัวอย่างลึกลับแทบทุกองค์ เมื่อเข้าถึงองค์ท่านจริงๆแล้วจะรับสิ่งที่แปลกๆและอัศจรรย์ไปเป็นขวัญตาขวัญใจและระลึกไว้เป็นเวลานานๆท่านพระอาจารย์มั่นท่านมีลูกศิษย์สำคัญสำคัญอยู่หลายองค์และหลายรุ่นทั้งรุ่นอายุพรรษาและคุณธรรมรองกันลงมาเป็นลำดับลำดา สมกับท่านเป็นผู้ฉลาดปราดเปรื่องรุ่งเรืองด้วยคุณธรรมคือข้อปฏิบัติและธรรมภายในประหนึ่งพระไตรปิฎกย่อมย่อมตั้งอยู่ภายในดวงใจท่าน จริงดังบุพนิมิตที่ปรากฏเป็นกรุยหมายไว้แต่เริ่มแรกออกปฏิบัติเวลาสำเร็จผลขึ้นมาก็ตรงตามนั้น ทราบว่าท่านจาริกไปในที่ต่างๆและทำการอบรมสั่งสอนพระเณรและประชาชนเป็นจำนวนมากต่อมาก พากันเกิดความเชื่อเลื่อมใสอย่างฝังใจและติดใจในรสพระสัทธรรมของท่านเป็นอย่างมาก เนื่องจากท่านนำเอาของจริงภายในใจออกสั่งสอนด้วยความรู้จริงเห็นจริง ไม่ได้เป็นไปแบบสุ่มเดาคือท่านก็แน่ใจและเห็นจริงในธรรมที่ปฏิบัติรู้และสอนจริงตามธรรมที่ท่านรู้ท่านเห็น เมื่อกลับจากถ้ำสาริกาสู่ภาคอีสานครั้งที่สองนี้ท่านเล่าว่าท่านตั้งใจอบรมสั่งสอนพระเณรและประชาชน ทั้งชุดเก่าที่เคยอบรมไว้บ้างแล้วทั้งชุดใหม่ที่กำลังเริ่มตั้งรากตั้งฐานอย่างแท้จริง